เบียร์ เดอะวอยซ์ เคลื่อนไหวล่าสุดเป็นดราม่าที่หลายคนต่างออกมาพูดถึงกันอยู่ในช่วงนี้เมื่อนักร้องสาวเบียร์ เดอะวอยซ์ ได้ออกมาประกาศเลิกรากับแฟนหนุ่มเกมเมอร์คนดังวาน้อยพร้อมทั้งเผยสาเหตุการเลิกราในครั้งนี้ด้วยว่าช่วงนี้ที่เบียร์กับวอนอไม่มีคลิปหรือรูปและเอ่ยถึงกันเหมือนเดิมแล้วเพราะตอนนี้เราทั้งคู่ได้จบความสัมพันธ์ในฐานะแฟนแล้วนะคะหลังจากนี้ช่วงนี้ที่เบียร์ไม่ได้อัปเพจเลยเพราะเบียร์เพิ่งเจอเรื่องที่กระทบต่อจิตใจมากๆคือการบุกรุกบ้านผู้จาข่มขู่และมีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นเบียร์เสียสุขภาพจิตค่อนข้างนานก่อนที่จะเริ่มดีขึ้นและพร้อมออกมาบอกแฟนๆให้รับรู้ถึงสุขภาพจิตของเบียร์ตอนนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเบียร์ถือว่าเป็นการคุกคามและเบียร์ขอยืนยันจะดำเนินคดีตามความเหมาะสมค่ะเพื่อตักเตือนการกระทำที่ไม่ถูกต้องนี้ความปลอดภัยและความเป็นธรรมกับเบียร์การโพสต์ครั้งนี้เบียร์หวังว่าจะไม่มีการกระทำข่มขู่ใดๆเกิดขึ้นอีกและไม่ว่ากับเบียร์หรือใครด้วยวานผู้ปกครองช่วยดูแลด้วยนะคะเพราะบอกตรงๆว่าเบียร์มีการขอความช่วยเหลือและปรึกษาทางผู้ใหญ่แล้วได้รับว่าจะมีการจัดการที่เหมาะสมแต่เบียร์ก็โดนคุกคามเช่นนี้จนได้เบียร์พยายามเจรจาอย่างประนีประนอมอย่างเต็มที่แล้วจริงๆแต่สุดท้ายมันก็ต้องลงเอยแบบนี้จริงๆค่ะมันซอฟต์สุดเท่าที่เบียร์จะทำได้แล้วหวังว่าน้องจะสำนึกผิดและปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นได้ในเร็ววันเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับแฟนคลับเด็กๆที่ติดตามและเพื่อสังคมที่ดีขึ้นเบียร์ขอความกรุณาให้จบในโพสต์นี้ไม่สัมภาษณ์เพิ่มเติมไม่ตัดต่อหรือตัดทอนตัวหนังสืออยากจบเรื่องทั้งหมดนี้และต่างคนต่างเริ่มชีวิตใหม่ของตัวเองนะคะขอคอมเมนต์กันอย่างมีเหตุผลนะคะหลีกเลี่ยงความเห็นที่หยาบคายหรือรุนแรงด้วยนะคะและมาเป็นกำลังใจให้สังคมน่าอยู่ขึ้นกันเถอะค่ะล่าสุดทางด้านฝ่ายชายยังได้ออกมาโพสต์ว่าได้เจอของจริงทำได้แค่นี้น่าเวทนาจริงๆและทางด้านของสาวเบียร์เองยังออกมารีโพสต์ของนัตตี้ธัญนันท์เพื่อนสนิทพร้อมข้อความว่าขอบคุณเพื่อนที่อยู่ข้างๆเสมอซึ่งสาวนัตตี้ได้เผยว่าขอไม่ตอบคำถามเกี่ยวกับเบียร์แล้วนะคะส่งกันเข้ามาถามเยอะมากๆที่ไม่ตอบแทนเพราะทุกอย่างก็ออกมาตามที่เบียร์โพสต์ชี้แจงหมดแล้วนะนอตอตอบคำถามแทนเพื่อนไม่ได้ค่ะเบียร์เป็นคนดีเป็นเพื่อนที่ดีไม่คิดร้ายกับใครเป็นคนที่ใจเย็นและมีสติในการใช้ชีวิตมากๆไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เป็นกำลังใจให้เพื่อนและในเหตุการณ์แบบนี้ก็พร้อมอยู่ข้างๆเพื่อนค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ